ทุกคนวันนี้นะจะพามาโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะคะ อยู่ที่เยาวราชค่ะ เขตสัมพันธวงศ์นะคะ อยู่ใกล้ๆกับวัดไตรมิตรค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมสีทองแบบนี้นะคะ ให้กราบไหว้ขอพรกันด้วยนะคะ คือแบบสง่างามมากค่ะ แล้วก็มีตู้รับบริจาคด้วยนะคะ ทุกคน คนไหว้เยอะมากเลยค่ะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเลยนะคะ ทุกคน องค์เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้สวยมากค่ะนานัทก็มาลองเสี่ยงเซียมซีดูนะคะ ได้เบอร์นี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคำทำนายที่ดีนะคะ อยากชวนทุกคนมาทำบุญที่นี่กันเยอะๆนะคะ เพราะมูลนิธิที่นี่นะคะ เขาจะวินิจฉัยโรคแล้วก็จะจ่ายยาให้นะคะ แบบราคาย่อมเยาค่ะ และถ้าเป็นยาจีนนะคะ ก็จะไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นองค์กรการกุศลนะคะ ที่ไม่แสวงผลกำไรค่ะ จัดตั้งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะ ไม่สนว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนวรรณะไหนค่ะ ก็จะช่วยรักษาให้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำบุญที่นี่กันเยอะๆนะคะ ได้บุญแน่นอนค่ะ